เลี้ยงตาเลี้ยงตา
ครับผมมาบ่าวดีได้อีหยังมามันบ่แม่นนี่พี่น้องนี่นี่เต็มหน้ากล้องอ้ายเนี่ยจะเอามาหยัง
เอามาให้หนูครับมาให้หนู
เอามาให้หนู
แม่น
วัดบ้ามีไปลักเอาน้ำขวคือว่ามีหัวแบบนี้แน่วะ
โอ้ย กับบ้ามีไปลักเอาเนาะอันนี้ปลูกเอาเอง
อันนี้ปลูกเอาเองบ่ได้ลักแม่นบ่ครับคือบ้ามีบ่ดีแต่บ้ามีนี่ล่ะพี่น้องผมอะกับบ่าวดีกับฟาร์มหนูร้อยล้านของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ได้ลักครับบ่ได้ลัก
ฟาร์มหนูเงินล้านเพิ่นล่ะกะ บ้ามีสวัสดีครับพี่น้องผมกับบ่าวดีบ้ามีช่อง YouTube อีสานบ้านข่อยเองเย็นนี้เฮาสิมาเคลื่อนย้ายหนูไปอีกยักตัวบ่าวดีให้สิบสองตัวโหลหนึ่งพี่น้องผมขอบคุณหลายๆครับแต่ว่ากะโอนเงินเข้าบัญชีเพิ่นระยะว่ามาขวาเด้อพี่น้องคือเขาไปขยายฟาร์มให้เพิ่นก็จริงอยู่แต่ว่าทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายกันมาขอฟรีมันเป็นไปบ่ได้พี่น้องผมแต่ว่าจำนวนเงินเขาก็บอกเนาะครับเนาะเท่าใดจังใดก็ได้ให้มันเป็นความลับซะ อันใดพอบอกได้เฮาก็บอกอ้าวพี่น้องผม มาเบิ่งห้วย ไอ้ให้เทระยาปานนี้บ่ โอ้ยบ้ามีว่าบ่มันแท้ดิบ่าวดี
แท้มันแท้ครับมันแท้
มันใหญ่โพด
อืม นี่ละของแท้เลยครับ
เฮ้ย
ไปเอาไปให้มัน
เฮ้ย พี่น้อง จังว่าเอาไปนํไปเดี๋ยวใจเย็นๆนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวบาดไปเบิ่งฟาร์มว่ามีพร้อมฝาแล้วเราไปนี่ว่าเอาไปเฮ็ดเราได้เด็กน้อยว่าน่ะ
แล้วแล้วแล้ว
อ่าฝาก็แล้วแล้วอยู่ทั้งรถแล้วเนาะ โอเค ไอ้เพิ่นสิให้บ่ได้ล่ะ เดี๋ยวให้โอไม่ควันเขาประกาศไอ้นี่ก่อนคนมาบ้านตึมก่อน บ้ามีก็สิดังคือบ้าวดีนั่นแหละ โอ้ยออกลูกอาสมกันสัวกันอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ อ่ะมันคือบ่กัดกันนะ
บ่บ่กัดเลย
อ่าสองรุ่นสามรุ่นพี่น้องผมเบิ่งเบิ่งเบิ่งตัวแดงๆก็มีไม่ไม่ก็มี เฮ้ย
อันนี้สองแม่ดินี่
กันกันนั่นอะไรเยอะนี่นะ
สองแม่ยังนั่งสิกินลูกไอ้กินนมน้ำกัน
เฮ้ย
ปล่อยมัน
เบาดีคือเห็ดจังสี
ชีวิตมัน ชีวิตมันปล่อยมัน
ครับแล้วก็นั่นแหละครับ นี่ มีแตะบักใหญ่แล้วบ้ามีก็อยากเลี้ยงให้มันได้ขนาดนี้แหละครับ เอาเบิ่งก่อน เดี๋ยวบ้ามีซอย
ปล่อยเลย
อืม
ปล่อยลง
อ่ะโอเค โอ้โหเพิ่นเอามันมาให้หนู อืม โอ้จับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บพี่น้อง บ้ามีบ่จับจังซี่ได้ยาน
อืมไปหายานมัน หูก็ได้
มัน อืม หูกระรอกจังซี่ก็กล้าเว้าพี่น้อง อืม เอ้าบอย เฮ้ยโดดถึงกล้องพี่น้องเห็นบ่ว่าหั่น
บัดห้าเจ้าของมันคือว่าเป็นอย่างบามี
โอ้ยบ่าวดีนี่รอให้บ่าวมีไอ้นี่หรอก เออไอ้อันนี้เอาครบนะครับ
อันนี้เอาไปครบยังนี่
บ่ทันครบ
เอาไปกันแล้ว
มันก็ขาดอยู่เท่าไหร่วะขาดขาดอยู่ห้าบ่บ่าวดี
เลิกแล้วแล้วไป
เอาไปหกรวดยังเอากลับขึ้นมา เอาไปหกไอ้แนวใส่น้ำอีก แนวใส่น้ำอีกหกเพราะว่าเออ แนวใส่น้ำนี่หกคือเจ็ดอ่ะเพราะว่า
แนวใต้น้ำนี่
มันหัวผมทิ่มเหรอ
เห็นบ่แนวใต้น้ำนี่นาสิหมดแล้วดิ สั่งอยู่บ่ทันมา
ตายเฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องบัด
กระป๋องใต้น้ำอ่ะสั่งบ่ทันมาเลย
อืม อันนี้ก็เป็นครูแม่นบ่นี่
แม่น
อืม เฮ็ดจังไดล่ะบาด
ก็ทาซะกันแล้ว
อ่าอาถ้าบ่าวดีทาก็ได้ครับให้ทาเนาะ
นั่นก็กระป๋องนมอยู่เฮียนเด้กระป๋อง
อยู่นำกันแล้ว โอ้ยเขามาเอาหนีเบิดแล้วบ่คิดว่าสิสิเฮ็ดอีหยังได้ดอกก็คิดว่าเขาเอาไปเป็นชุดเดี๋ยวสิเก็บมาให้ซั่น
เก็บไว้เก็บไว้แล้วก็ มาโลด
เดี๋ยวสิเก็บไว้เอามาให้บ่าวดีไอ้นี่แบ่งกัน
อืม หาเนาะ ตัวนี้
หา
หาฟ้าหา
น่าสิหานะ
สีเหลือคือหนู
ที่เหลือคือหนู
บ้านนี้จะเอาบ่อไหนนี่
ฝาหา ฮะ
เดี๋ยวบ่อไหน
เออไปเบิ่งหนูที่สิเอาไปพี่น้อง
เหมือนบ่อไหนบ่อนี่บ่หรือบ่อนั่น
ตัวตัวตัวใหญ่ๆนี่น้ำดีเนาะ
หึ
ตัวใหญ่ๆนี่น้ำดีเนาะ
บ่แม่นบ่อนี่ บ่าวมีก็มั่วเนี่ย
มายิ้มเป้ย เป้ยเป้ยเด้
มั่วแห้ง
มั่วจังใดบ่สิได้มั่ว
นี่บ้าบ่อนี่
โอ้ ยคืออยู่นำกันได้พี่น้องตัวใหญ่ๆเดี๋ยวว่ามีทายให้เบิ่ง
ใหญ่เร็วไง
คืออยู่นำกันได้อ่ะ อืมบ่นี่ก็ได้
อืม
บ่ได้ก็ได้เบิดแหละบ่มีบ่ว่าดอก ให้โลนึงเด้อ อันเดี๋ยวอัน แม่พันธุ์นี่บ้าวที่ให้ไปมันขี้ดื้อบ่คือจังไดเย็นนี่
บ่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 เห็นมันดื้อได้ไหนยังลงไปจับเสืออยู่นี่
ของบ้าวมีมันคือดื้อครับเดี๋ยวตัวผู้นี่เอาโอเคอยู่ใหญ่แดงว่ามันบ่ดื้ออยู่แต่ว่า
บ่มีย่านยังบ่ยัน
จักเอาแต่ว่าตัวแม่นี่มันมันดื้อคู่บ่นั่นแหมเอา
อืม
หนูบ่กินบ่นี่
บ่ อืมไม่เป็นไงล่ะ
อ่า บ่เหลมันหูจักเจ้าของว่ะ
โอ้ยย่านซื่อๆดอก
มันหูจักเจ้าของพี่น้องมันหูจักเจ้าของบ้าวบ้าวมีร่องแล้วเห็นบ่เห็นนำกันอยู่บ้าวมีก็ถ่ายเบิ่งดูอยู่ หนูหลายอีหลีเด้พี่น้องบ้าวมีที่แรกว่ามีว่าบ่มันสิหลากหลายบ่แม่นมีแต่หนู มีแต่หนูแต่ละบ่อน
เดี๋ยวเอาสอบกัน
อืมเอาสอบ ครับ ใส่ไป ซอยกันเลี้ยงพี่น้องผม ไปกี่บ่คนแดงบ้ามีก็ไปเลี้ยงแล้วมันบ่รอด มันกัดกรงออก หนูเผือกเขายังอยู่ยืนบ่หนูเผือกเขา เอาแล้วหนูซุ่มนี่บ่าวดีบ่คัดไปใส่พุ่นน่ะ หนูซุ่มนี่ บ่ได้คัดออกบ่ คือ เอาบ่าวดีเอามาอยู่ครับเอามาอยู่เอามาอยู่ คือบริเวณเนี่ยมันคือเพิ่นเฮ็ดมันเหมาะแล้วเดี๋ยวนี้คันเพิ่นสิรื้อฟื้นฟาร์มเพิ่นขึ้นมาอีกมันก็บ่มีปัญหาพี่น้องเครื่องมือครบครันน่ะ เครื่องมือครบครัน แล้วก็โบกเบรกอีหยังหมู่นี่จังซี่นะมันคือเพิ่นเลี้ยงไว้เตรียมพร้อมหนูเป็น สามสี่ พันตัวพุ่นสังเกตบ่เนี่ยบ่มันก็เลยกลายเป็นว่าฟาร์มเพิ่นมันค่อนข้างสมบูรณ์แบบ ซึ่งมันต่างจากบ้องบ่าวมีเต็มที่กับ โอ้ยเกินยี่สิบนี่บ่าวมีเลี้ยงบ่ไหวดอกบ่าวดี ไปพี่น้องผม
โอ้ถุงมือกับถุงมือใหม่
ไม่ตัวมันดี
โอ้ดีดิมันแข็ง
อืม
มันบ่นี่
เอาโอ้ ตอนไปพุ่นต้องใช้แยกให้เด้บ่ไปตอนไปฟาร์มบ่าวมีไม่จบง่ายๆเด้ บ่บ่แยกเรียบร้อยมันนี่ เดี๋ยวตัวดื้อตัวใดดื้อบ่เอาเลย
ว่าสิ ว่าสิแยกเองบ่เอาไว้
บ่บ่ อีกโดนอยู่ดอกบ่าวมียังสีลึง
ก็
นี่แบบนี้บ่บ่บ่แฉะบ่ฮู้เลยว่าบ่ดื้อนี่ ก็คือเฮาเจียเฮาใดได้เด้มือลงไปได้ตัวใดมันฟูฟ้าบ่เอาเด้อ โหดโพดพี่น้องเอาไป
อาจารย์ให้แล้วไหม
ครับ อันนี้พี่น้องผม
อืม ก็บ่ดื้อยักตัวเลยล่ะ อ๋อเขาก็อ้วนแถวตอนนี้
อืม อ้วนบ่อ้วนบ่เจอตัวใหญ่ก็แถมไปโลดมาย่างคู่หนึงเลี้ยง เอาพี่น้องผม สลับกันแน่ละผู้แม่น่ะ อันคนนี้คนละคอกอยู่นั่นบ่สิให้แยกคอกใส่กันเลย
คนละคอกบ่ นี่สองมันมีสองรุ่นอยู่
บ่ครับซุ่มพุ่นแหมสิให้แยกใส่กันน่ะ
โอ้ยคนละคอกเลยเนาะ
อ่าบ่เป็นหยังเอาไปแยกใส่กันเลยมันเสื่องกันอยู่หั่นล่ะ นั่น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 ตัวนี้มันดื้อบ่เอาเอาตัวใหม่
ตัวนี้ตัวได้ดี ตัวพี่ดีเหมือนกันฮะ
เอาบ่
เฮาก็ไปนี่มันเนาะมันก็ธรรมดาล่ะ เท่าไรล่ะ
เจ็ดตัว
อืม ตัวนี้ตัวผู้
ตัวผู้
ตัวนี้เฮ็ดพ่อพันธุ์ใดตัวนี้
เออเอา
จับจับไปก่อนเลยตัวนึง
เอาเอาใส่เอาไปพี่น้องกินหนูเบียร์เด้พี่น้องนี่กินบ่ได้เด้นี่เอาตัวใดที่มันบ่ดื้อนั่นแหละ
ตัวนี้แล้วบ่เดือ
เว้ยบักสองโลสามพี่น้อง บักสองโลสาม แบบเดียวกันก็ของผ่านหยุดตัวนี้ผ่านหยุดใส่บาไปนำเลยใส่ตะเกียงรถไปนำ เอาไหม
ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์
อืมอืมนะ
พ่อพันธุ์
พอพันธุ์แม่พันธุ์นำละ
ว่าตัวนี้มันจะเป็นพ่อพันธุ์วะ
บ่ตัวผู้แม่นบ่
เออมันเป็นหนูใหญ่
อืมอืมอืม
หนูงาม
โอเค ไปพี่น้องผม
มันอยู่เดียว
เดี๋ยวว่ามีสิเลียนแบบบ้าวดีก็ผ่านอยู่พี่น้องสิเลี้ยงหนูลูกป้อนเคลื่อนว่าแต่เอาไปจากเมียถ้ามันกินนมอยู่แล้วบ้าวมีสิป้อนมือป้อนมือคันมันกัดบ้าวมีกะ เอว่างมือนั่นแหละ บ่ได้ล่ะ บ่แม่นมันใหญ่หรอบ่บ้าวดีเอาตัวใหม่เด้อครับมันใหญ่แล้วบ่เอามันเหียนมือบ้าวมีเด้ เอาตัวน้อยๆนั่นล่ะบ่ได้เจียงที่ว่าอยากได้หนูใหญ่เอาที่มันบ่กัดพ่อแหม อืม เหลือตัวเดียวพี่น้องผมนี่หนูเผือกอ่าตัวนี้ตัวแม่ให้ตัวผู้ก่อน เหลือตัวแม่ตัวเดียวพี่น้อง โอ้ยแต่เสียดายเป็นว่าเท่าเท่าเปรียบเทียบกันกับตัวนั้นหางเหืองมูนี่ขาวเบิดพี่น้อง ตัวผู้เป็นหยังยังตายกว่าเดี๋ยวนี้
บ่ฮู้น้ำมันหรอ
โอ้ยแต่เสียดายพี่น้องเหลือตัวเดียว อ่าครับพี่น้องสิได้เดินทางสู่อู่ใหม่แล้วเด้อสู่ฟาร์มใหม่แล้วพี่น้องผมกลับเป็นฟาร์มของบ่าวดี แบ่งกันไปเลี้ยงแล้วพี่น้องหลายครับว่ามีนับเบิ่งอยู่ประมาณพันกว่าตัว ไปหาบ้ามีอยู่นี่ก็สิประมาณสามสิบนี่แหละพี่น้อง ครับไปพี่น้องผมไปพอกันอยู่ฟาร์มครับบัดเนี่ยไปลุย ไปพี่น้องผมบ่ายควายมาแล้วสิได้ไปซื้อของ นำมาพี่น้อง ไปครับนี่แหละครับบรรยากาศจะสวยจะว่าบ้ามีเลี้ยงหนูสิขายให้ผู้ใดสันดี เดี๋ยวพี่น้องภาษีว่าบ้ามีตัวอาให้เบิ่งนี่อีกตัวหนึ่งได้มาสดๆร้อนๆมื้อเช้าพี่น้อง นี่ นี่อันนี้เป็นตัวแม่บาทนี่ หนูขมเดี๋ยวสิไปปล่อยอีก บ้ามีบ่ได้เว้าเล่นเด้พี่น้องเห็นบ่ขา ไป เออ เดี๋ยวบ้ามีเสเบื้องหมายไหมของบ้ามีพี่น้อง คือ บ้ามีบ่ได้ฮู้ว่ามีหนูเด้นี่แต่ว่าด้วยสัญชาตญาณบ้ามีคิดว่าสิมีหนู นี่บ้ามีเดี๋ยวเขามาอ้อยไว้เลยนะครับเด้อนี่นี่บ้ามีเห็ดหมองอ่ายิ่งนี่นี่นี่อยู่นี่ข้างทางนี่นี่ครับเห็ดหมองยิ่งนี่ นี่อีกหมองหนึงนี่นั่นหมองยิ่งนี่ครับ ไป เดี๋ยวพี่น้องก็ฮู้กันพี่น้องนี่เฮียนคน <laughs> ผู้ใหญ่บ้านเอื้อนไปคุยแล้วรอบนึง นี่พี่น้องบ้ามีถือว่าเป็นตัวเมีย ต้องขาวแม่นบ่คือหนูผม
ฮะ
ได้อยู่ดอนปูตา
ท้องขาว
บ่
เออท้องขาวท้องขาว
เอาไปไว้สิไปขัวเบิด เอาบ่าวดีได้มาฮอดแล้ว ยี่สิบบัวคันมีเงินสาธุให้หนูขายดีๆบุ้มบุมแล้วบ่าวมีสิขยายให้บ่าวดีเบิดนั่นละหมู่นี่นะ
ให้ได้ถึงร้อยเด้อ
ครับโอ้ร้อยโบกนะ ร้อยบ่พี่น้องมันไกลเกินฝันเกินเอื้อมเป็นไปบ่ได้ อ่ะบ่าวดีเอาหนูมาแล้วพี่น้องบ้าน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปขนไอ้นี่ซอยเพิ่นก่อนพี่น้อง เอาวิธีที่มันสิจับหนูเอาน้ำเอาไหนขึ้นมาให้ข่อยเด้อบาดนี่คันเจ้าเฮ็ดแนวนี้เราข่อยอุตส่าห์ เงียบกับมันแบบว่าบ่ไอ้นี่มันแล้ว สิไปจับมันเล่นเสืออยู่พุ่นพี่น้อง
นี่นี่เล่นกับมันนี่สิ เดี๋ยวมันก็ลึงเขาเอง
ให้ยอมให้หนูกัดมือผู้ใดสิยอมเนาะ
บ่ยอมให้เพิ่น
อ่ะคดีเป็นฟาร์มบ้าวมีแหละครับผม ส่วน
แป๊บนึงเก็บเลย
ลูกที่ออกครับเพิ่นย้ายมือเช้านี่บ้าวมีบ่กล้าถ่ายเบิ่งมันถมลูกมันเบิดแม่พี่น้องมันเอายังเงี้ยนี่ถมลูกมันเบิดเลย บาดมันก็ย้ายไปพุ่น เฮาสิเอาเงี้ยๆออกอีกดีบ่มันหลายโพดเดี๋ยวนี้หน่วย
บ่บ่ว่าต้องเอาออก
แม่นบ่
อืม
นี่พี่น้องกับลูกสุดยอดพี่น้องผม รอไอ้หนูกัดมือพี่น้องผมเจ้าแรกเจ้าเดียวบ่เอาเด้บาดบ้าวมีแนวนี้ ท้องอยู่แม่นว่าสรุป ท้องอยู่แม่นว่าสรุป คิดว่าได้บ่เป็นตาได้เปลี่ยนหนูให้บ่าวมีตัว
เป็นจั่งซี้วะนี่
เนี่ย มีจังไดมันพี่อยู่ในทางพี่
เออก็คือนมมันก็ออกอยู่ดิมีตุ่มตุ่มเป็นหยัง
ก็คือจัง
แล้วก็น่าสิออก
หายใส่เฮากำลังสิออกบ่มันท้องก็จังว่าแหละมันมันพี่คือมันท้องอยู่ดีอันนี้
มันพาสิ มันสิเดือนแล้ววะเนี่ย อืม
มันกัดเขียวเฮ็ดหยังบาด เอามาบ่นี่
ไม่ขั้นแล้ว
บ่ที่โหดที่สุด
บ่นี่บ่โหด
อืม
คือว่าโหด
บ่ค่อยกินหยังพร้อมดื้อพร้อม
ก็บ่ดื้อดิล่ะเนี่ยเนี่ยมีแต่ย้านเฮาตัวนั้นเนี่ย
เอาเหรอ
บ่มีคือว่ามันดื้อซั่นเนี่ย นี่มันคือมันย้านเฮาเด้นี่
ใช่แล้วมันคู่มันคู่ตลอด
โอ้ยมันขู่ซื่อๆย้านเฮาบ่ดอกหนูน่ะ
จับขึ้นมาเพียงใดตัวนี้บ่ท้องแม่นบ่สรุปนั่น
ตัวนี้บ่ท้อง
บ่ท้องเอาขึ้นไปเอาตัวใหม่
เอาเขาทับก็ตัวนั้นเลย
ฮะ
ตะปูเขาให้ตะปู
บ่เอาเอาไปให้แน่ซั่นน่ะ ไปพี่น้อง
เดี๋ยวตัวผู้มาไว้ใส่หน่อยเจ้าก็ได้
เนี่ยเป็นหยัง ก็เอามาใส่กันล้วน เอามันถือว่าเมียไอ้ผมให้มันพักฟื้นก่อนบ่ตัวผู้
บ่บ่เป็นหยังดอก
เป็นบ่บ่เป็นหยังชั่วแม่นบ่เขาได้ตัวมันน่ะนะมันเสื่องอย่างเดียวอะไรก็ได้
มันกินข้าวดีล่ะ
เอาบ่าวดีว่าบ่เป็นหยังก็บ่เป็นบ่าวมีเลยตัวหนูบ่อยากมันเสื่องหลายเสื่องก็พักแน่นตัวเนาะ
หนูผู้แม่น
หนูผู้ตัวบ่าวดีเอาไว้
นี่ก็ลึงปานนี้ตัวบ่าวมีเจ้าว่าบ่
เอาก็ข่อยก็บ่เฮ็ดอีหยังมันข่อยคือเดี๋ยวนี้ข่อยเอามือจกไปได้อยู่แต่ว่าข่อยบ่จับตัวมันจักเที่ย
เจ้าต้องจับมันตัว จับแล้วก็ให้ลึงมันลึงนี่เป้าปล่อยสินี่เจ้าเล่นกับมันนี่
อืมบ่กัดจังได๋ผมปวดปวดอยู่
ก็สร้างมันน่าอยากกัดก็กัดไปจ้ะ
อืมอ่ะให้หนูกัดเจ้าของพี่น้อง
เวลาเออ
โอ้เอาใส่ละหนูเฮาอยู่ไสนี่
พูดอะไรอยู่ในสอบ
ตายเด้ มามาแยกหนูลงบาดนี้ก็สิได้ปิดคลิปให้พี่น้องไอ้นี่กันบ่าวดีเอ้ย แยกแยกเด้อครับ นี่ล่ะเอาบ่ฟังนี่เด้อ
บ่รวมเลยบ่
ฮะ
บ่รวมเลยบ่
บ่รวมเด้ครับ นี่แยกไปนี่หัวอาหารกันเพราะ มันก็สิได้แค่สามบ่อนี่ล่ะ
ตายแล้วบ่ว่ามี
ฮะ
ว่ามันตายหมดแล้ว
เมื่อตายก็ได้กวนแล้ว ได้ไล่จับอีกเด้นี่ จะฝ้าวพิษจะข้าวเออพิษจะข้าว พิษจะข้าวพี่น้องเพราะว่ามีบทเรียนกันแล้วได้ไล่คูบ มันแลน อ่า มันแลน บ่ออกแล้วมันลึงล่ะ ซุ่มเดียวสองนั่นเอาตัวเมีย ไปใส่อยู่บ่าวดีป่ะ มันสิสมสัวโพดบ่
แยกเลยแยกเลยบ่บ่ให้ร่วมกัน
บ่แยกมันบ่เอาแยกไปแยก
คนละสาย ร่วมกันเดี๋ยวมันกัดกัน
อ๋อ อ่ะเป็นการแยกหนูอยู่พี่น้อง กะเอาเอาเอาไอ้ซ้ำนี่ซะกันซะไอ้ นี่เขาก็มาฮอดแล้วก็ต้อนรับสมาชิกใหม่อีกสิบกว่าตัวพี่น้องผม ขอบคุณครับสวัสดีครับทุกไลทุกซับทุกการที่การตามพี่น้องผม ป้ายกับบ่ทันได้เฮ็ดโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ามี หาแนวไหนใส่น้ำให้หนูเนี่ยไปร่วมอยู่แยกซะแยกซะตัวนั้นมันใหญ่